ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอเชียทึ่งธีราทรกัปตันทีมชาติไทยครอง หก สถิติที่สุดแมตช์ประวัติศาสตร์คว่ำอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของธีราทรบุญมาทันนะฮะแข้งประวัติศาสตร์แชมป์เจลีกของญี่ปุ่นที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทย ลงสนามนัดที่ เก้าสิบเก้า ช่วยทีมชาติไทยอัดเอาชนะคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกไปถึง สองต่อศูนย์ ซึ่งประเดิมชัยชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์นัดเปิดสนามอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยล่าสุดทางโกสื่อยักษ์ใหญ่ของเอเชียเปิดสถิติสุดทึ่งนะฮะในเกมนี้ของกัปตันธีราทรที่ครองสถิติที่สุดของเกมมากถึง หก รายการไม่ตั้งต่อไปนี้ ลงไปทั้งหมด เก้าสิบ นาที สาม ครั้งในการสร้างโอกาสสูงสุดในทีม เก้าสิบ ครั้งสัมผัสบอลสูงสุดในทีม หกสิบสอง ครั้งจ่ายบอลสูงสุดในทีม ห้า เปิด ห้า ครั้งเปิดบอลสูงสุดในทีม สอง ครั้งตัดบอลสูงสุดในทีม หก ครั้งแย่งบอลกลับมาครองสูงสุดในทีม และก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลชนะคู่แข่งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมธีราทรบุญมาทันงานนี้ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าภาพสะเทือนเอเชียกาตาร์เฉือนคู่แข่งทะลุรอบน็อกเอาท์ทีมแรกนะ โดยงานนี้ทางด้านเข้ารอบทีมแรกเมื่อทางศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์คู่ที่สองของวันนี้เป็นการแข่งขันของทีมในกรุ๊ป เอ ทีมร่วมสายประกอบไปด้วยกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพจีนเลบานอนและก็ทาจิกิสถานโดยทีมชาติกาตาร์ทีมอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกจะลงพบกับทางทาจิกิสถานทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลกแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยปรากฏว่าเจ้าภาพกาตาร์ได้ประตูขึ้นนำเร็วในช่วง สิบเจ็ด นาทีแรกนะฮะจากการทำประตูของอัครัมอาฟรีครึ่งแรกกาตาร์นำทาจิเป็นต่อศูนย์เข้าสู่ครึ่งหลังยังคงเป็นเจ้าภาพกาตาร์ที่ครองบอลเกมบุกเข้าใส่มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระทั่งนาที เจ็ดสิบเก้า ทาจิต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คน เมื่อทางอามาโดนีโคมารอฟโดนใบแดงออกจากสนามไปแต่หลังจากนั้นทั้งคู่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้จบเกมเจ้าภาพกาตาร์เฉือนเอาชนะทาจิกิสถานไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ส่งผลให้กาตาร์เก็บ หก แต้มเต็มคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรอรอบน็อกเอาท์ได้เป็นทีมแรกแล้วสำหรับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นนะฮะ มาสดาอิชิอิมีคิวลงสนามนัดที่สองพบกับทางทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยที่สนามอับดุลราบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อย่างเช่นเลยนะ ญี่ปุ่นโพสต์สุภโชคร่วมถ่ายแบบชุดแข่งขันใหม่ พร้อมยินดีกับชัยชนะหน้าประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย โดยงานนี้ทีมญี่ปุ่นจากทางคอนเซสโปรโพสต์ภาพสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทย ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบชุดแข่งขันใหม่ คอนซะลุยลีกญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยชุดเหย้าซัปโปโรยังคงเอกลักษณ์สีประจำสโมสรแดงดำ ทางนี้ทีมญี่ปุ่นยังคงร่วมยินดีกับชัยชนะแรกของทีมชาติไทย ในนัดเปิดสนามเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะ สรุปสถานการณ์ หก กลุ่มเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังจบนัดแรก โดยการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสรุปสถานการณ์ล่าสุดของทั้ง หก กลุ่ม จบนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มมีดังต่อไปนี้ โดยจะเอาทีมอันดับที่หนึ่งและก็สอง รวมถึงทีมอันดับที่สามดีที่สุดนะฮะจำนวนสี่ทีม ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันต่อไป โดยกลุ่ม A นั้นก็จะมีกาตาร์นะครับผม แล้วก็จีน ทาจิกิสถาน เลบานอน กลุ่ม B ก็จะเป็นออสเตรเลีย ซีเรีย อุซเบกิสถาน อินเดีย กลุ่ม C ก็จะเป็นอิหร่าน ยู เอ อี ฮ่องกง ปาเลสไตน์ กลุ่ม D ก็จะเป็นญี่ปุ่น อิรัก เวียดนาม อินโดนีเซีย กลุ่ม E ก็จะเป็นจอร์แดน เกาหลีใต้ บาห์เรน และก็มาเลเซีย ส่วนกลุ่ม F จะเป็นไทย ซาอุดิอาระเบีย โอมาน และก็คีร์กิสถานในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แต่อัปเดตมาใหม่ก็คือว่าทางกาตาร์เจ้าภาพนะฮะ ล่าสุดเนี่ยชนะไปมี หก แต้มเต็ม ก็มีโอกาสจะลุ้นเข้ารอบอต่อไปแล้วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ในนัดต่อไปของกลุ่มอื่นๆนั้น เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกวินชมผู้รักษาประตูรุ่นน้อง ปฏิวัติทำหน้าที่ได้ดีในเกมแรกของเอเชียนคัพโดยกวินธรรมสัจจานันท์ออกมาพูดถึงหลังเกมที่ทางทีมชาติไทย เอาชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ พร้อมชมปฏิวัติคำไหมทำหน้าที่ได้ดี ความเคลื่อนไหวหลังเกมของทัพช้างศึกที่สามารถเก็บ สาม แต้มเกมประเดิมสนามเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายจากผลงานเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ พร้อมเก็บคลีนชีทในนัดแรก ส่วนด้านกวินธรรมสัจจานันท์อดีตนายทวารทีมชาติไทย ออกมาชื่นชมทัพช้างศึกบอกว่าต้องชื่นชมนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนรวมถึงผู้บริหารทีม ผมเชื่อว่าทุกคนต่างก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อชัยชนะในเกมเกมนี้ ส่วนปฏิวัติคำไหมนั้นถือว่าเขาทำหน้าที่ผู้รักษาประตูได้ดี เกมวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีจังหวะเซฟมากมายนัก แต่เขาก็เล่นตามที่ได้รับมอบหมายมาได้ดีครับ สองเกมที่ต้องเจอกับโอมานและก็ซาอุดิอาระเบียนั้นถือว่าเป็นเกมยาก แต่เชื่อได้เลยนะว่าทีมงานจะทำงานกันอย่างหนัก และก็เตรียมแท็กติกรับมือได้ในครั้งนี้ ซึ่งมองแล้วว่าเรานั้นยังคงมีลุ้นที่จะเก็บแต้มอยู่ นักฟุตบอลเล่นเพื่อชัยชนะอยู่นะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม รอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่สอง พบกับโอมานที่อับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม วันที่ สิบเอ็ด มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็ T Sports เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงสุภชัยแข้งไทยรายที่สองที่สามารถทำประตูในเอเชียนคัพได้สองสมัย โดยสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทย กลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองที่ทำประตูในเอเชียนคัพถึงสองสมัย โดยในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปสองต่อศูนย์ เจ้าอามภายใต้การทำทีมของมาสดาอิชิอิโชว์ฟอร์มนะฮะถลุงคนเดียวสองประตู ช่วยทีมคว้าสามแต้ม และเจ้าตัวนั้นก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งกันอีกด้วย โดยประตูที่ทางสุภชัยใจเด็ดทำได้ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ ส่งให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองที่ทำประตูในเอเชียนคัพได้สองสมัย คือปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งต่อจากทางสุธีสุขสมกิจ คนแรกที่เคยทำไว้ได้เมื่อปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด ในครั้งนี้สำหรับทางโปรแกรมของการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านของทีมชาติไทย จะพบกับทางทีมชาติโอมานในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงทีมชาติไทยดวลโอมานสถิติไม่เป็นรองนะโดยประเดิมสนามอย่างสุดสวยสำหรับทางทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังเอาชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มประเดิมได้สำเร็จ สร้างโอกาสในการลุ้นเข้ารอบกันต่อไป โดยเกมการแข่งขันนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับโอมานนะฮะในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ซึ่งถือว่าเป็นด่านที่สำคัญ หากเสมอหรือชนะจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมทันทีโดยทางสถิติในการพบกับโอมานของไทยในนามทีมชุดใหญ่ทุกรายการรวมไปถึงเกมอุ่นเครื่อง สิบสี่ เกม ไทยชนะไป เจ็ด เสมอไป หนึ่ง นะฮะ แพ้ไป หก ส่วนการแข่งขันรายการเอเชียนคัพรอบสุดท้าย พบกัน สอง เกม ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะทีมละ หนึ่ง นัด โดยสถิติไทยโอมานนั้นก็จะมีวันที่ สิบห้า กันยายน ปี แปดหก นะฮะ ไทยเสมอโอมาน ศูนย์ต่อศูนย์ ศึกเอเชียนเกม ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไทยชนะโอมานไป สองต่อศูนย์ ศึกคิงส์คัพ มกราคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด ไทยชนะโอมานไป สามต่อหนึ่ง ศึกคิงส์คัพ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไทยชนะโอมานไป สองต่อศูนย์ ศึกเอเชียนเกม ปี สองพันหนึ่ง ไทยชนะโอมานไป สองต่อศูนย์ นัดอุ่นเครื่อง ปี สองพันสี่ ไทยแพ้โอมานไป ศูนย์ต่อสอง เอเชียนคัพ ปี สองพันสี่ ปี สองพันห้า นะฮะ ไทยชนะโอมาน หนึ่งต่อศูนย์ ศึกคิงส์คัพ สองพันห้า ปี สองพันเจ็ด ไทยชนะโอมาน สองต่อศูนย์ เอเชียนคัพ สองพันเจ็ด ปี สองพันแปด ไทยแพ้โอมานไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ปี สองพันแปด โอมานชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ไทยชนะโอมานไป สามต่อศูนย์ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบสอง โอมานชนะไทยไป สองต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบเก้า ไทยแพ้โอมานไป ศูนย์ต่อสอง นัดอุ่นเครื่อง และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้โอมานไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นัดอุ่นเครื่องครับแต่ผมเป็นว่างานนี้สถิตินะฮะก่อนหน้านี้ไทยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ